สวัสดีครับผม Kasit Piromya อีกครั้งนะฮะ วันนี้ขอ พูดถึงพรรคการเมืองที่ เกิดขึ้นมาใหม่ๆนะฮะก็อย่างน้อยในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา แล้วก็สักปีที่มาเนี่ยก็มีพรรคการเมืองนะฮะซึ่งก็เป็นพรรคใหม่ นะฮะขึ้นมาก็รวมๆแล้วนี่ประมาณ10กว่าพรรคด้วยกันนะฮะ ขึ้นมาเพื่อจะมาท้าชิงหรือจะมาแข่งขันกับพรรคขาประจำ ซึ่งณวันนี้ก็มีพรรคพลังประชารัฐภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์พรรคก้าวไกล แล้วก็พรรคเพื่อไทยอันนั้นถือว่าเป็นพรรค ขาประจำนะฮะแล้วก็ยังมีพรรคขนาดกลางชาติไทยพัฒนาอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยนะฮะแล้วก็ ในช่วงสักปีที่ผ่านมาก็ถือว่ามีพรรคขึ้นมาใหม่ก็เกือบ10พรรคได้ แล้วก็ผมก็มีข้อสังเกตบางประการที่อยากจะเล่าสู่กันฟังว่า ประเด็นที่แล้วก็ด้วยความห่วงใยด้วยนะฮะอันนี้ว่า อันที่หนึ่งก็คือว่าบรรดาพรรคใหม่ๆนั้น ผมสังเกตว่า แกนนำของพรรค โดยเฉพาะหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคนะฮะรอง ประธานคณะกรรมการบริหารพรรคนะ 4-5 คนเนี่ย ของแต่ละพรรคที่เกิดขึ้นใหม่นั้น ดูจะมาจากแวดวงผู้มีอันจะกิน นะฮะหรือว่าผู้ ชนชั้นสูงก็อาจจะได้นะฮะอันนี้ ทั้งในแง่ของ สถานะทางครอบครัว ประวัติศาสตร์ทางการศึกษากิจการงานที่ได้ทำมาก่อนที่จะเข้าสู่สนาม การเมืองนะฮะค่อนข้างจะเป็นอภิสิทธิชน เสียนิดหนึ่งซึ่งก็ไม่ว่าอะไรนะฮะในแง่นั้น ที่จะมีข้อห่วงกังวลคือว่าเมื่อเขาเป็นอภิสิทธิชนก็หมายความว่าเขาคงมีความมุ่งมั่นที่มีเจตนาที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ที่จะเอาองค์ความรู้อะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยอาสาเข้ามารับใช้ประเทศชาติอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ และผมก็เชื่อว่าทุกคนที่เขาเข้ามานั้น คงจะมีเรื่องนี้เป็นสำคัญมากกว่าที่จะเข้ามาเพื่อจะใฝ่หาตำแหน่งอำนาจทางการเมืองให้มันดูเท่ดี เพื่อจะได้กรอกไว้ในสมุดนะฮะวันทำพิธีงานศพนะฮะว่าได้เคยเป็นนู่นเป็นนี่อะไรมาแล้วคงไม่ใช่ แต่ว่าเขาคงอยากจะอาสาเข้ามาเพื่อจะรับใช้บ้านเมืองเป็นสำคัญ นะฮะอันนี้ก็ ไม่สงสัยในเจตนาอันบริสุทธิ์ แต่ก็มีข้อสังเกตว่าถ้าเปรียบเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่เพียงแต่ว่ามาตั้งพรรคการเมือง เอาเงินจำนวนหนึ่งมาช่วยในการที่จะดำเนินการบริหารพรรคการเมืองประจำวัน แล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่ในพรรคการเมืองเป็นหัวหน้าพรรคเป็นเลขาธิการเป็นรองเลขาธิการเป็นกรรมการบริหารอันนั้นก็ไม่ว่ากันก็ว่ากันไป แต่ว่าที่มันเป็นข้อที่จะผิดสังเกตที่ผมได้สังเกตมาในช่วงปีที่ผ่านมาก็คือว่าแต่ละพรรคการเมืองที่เกิดขึ้นใหม่นั้น มันขาด ผมคิดว่าสองเรื่องด้วยกันที่สำคัญ อันที่หนึ่งคืออุดมการณ์ แล้วก็จุดยืน ในเรื่องสำคัญสำคัญของบ้านเมือง แล้วเมื่อพูดอย่างนี้แล้วผมก็ต้องขอเรียกร้อง นะผ่านท่านผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยไปสู่บรรดาผู้นำพรรคการเมืองทั้งหลายว่า บอกมาซิว่าพรรคของท่านนั้นอุดมการณ์ทางการเมืองอย่างไร คราวนี้แล้วผมจะขยายความอันนี้ได้ยังไงผมก็จะบอกว่าในอดีตเนี่ย ในการเมืองร่วมสมัยของประเทศไทยเราเคยได้ยินคำว่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เขาหมายความว่าอุดมการณ์ของพรรคนั้นเขาอะไร แน่ชัดว่าเขาเป็นคอมมิวนิสต์ ใช่ไหมฮะเขาต้องการที่จะอะไรให้รัฐมีอำนาจเบ็ดเสร็จพรรคเป็นตัวที่จะคุมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในสังคมไทย นะเพราะคำว่าคอมมิวนิสต์มันก็บอก ความเป็นอะไรเผด็จการพรรคเดียวอะไรต่างๆเหล่านี้มีการบริหารจัดการโดยคนไม่กี่คนที่คุมทั้งพรรคเข้ม แล้วอันที่สองก็คือเราก็เคยมีพรรคสังคมนิยมไทย สังคมนิยมคำว่าสังคมนิยมก็หมายความว่าเขามีอุดมการณ์ว่า ตัวรัฐ จะต้องเข้าไปมีบทบาทในเรื่องของ เศรษฐกิจสังคมชีวิตความเป็นอยู่นะฮะก็เหมือนกับว่ารัฐก็เป็นผู้ที่ทำธุรกิจหรือทำเศรษฐกิจ นะฮะคู่ขนานไปกับทางภาคเอกชนหรือมากกว่าภาคเอกชนซะด้วยซ้ำนะฮะก็เห็นว่าไอ้ปากท้องของคนเนี่ยจะปล่อยให้กลไกของการตลาด นะของอะไรฮะ supply demand อุปสงค์อุปทานอุปสงค์เนี่ยไม่ได้รัฐต้องเข้ามาช่วยแทรกแซงเพื่อจะได้ช่วยคนยากคนจนให้สามารถที่จะยกสถานะมาได้ แล้วเราก็เคยมีพรรคแรงงาน ก็หมายความเป็นพรรคที่มีอุดมเข้ามาก็เพื่อจะช่วยพวก เป็นลูกจ้างทำงานในแรงงานอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะฮะในเมืองนอก เขาก็จะมีพรรคอะไรฮะอนุรักษ์นิยมก็หมายความว่าพรรคที่เขา ค่อนข้างจะเคร่งเอาเรื่องศาสนานัยยะของศาสนาเข้ามาเป็นอย่างมากเรื่องศีลธรรมเรื่องการทำแท้งไม่ทำแท้งเรื่องของอะไรฮะสิทธิอันเสมอภาคของผู้ที่ มีความเห็นทางต่างเพศอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็จะมีพรรคพวกเสรีนิยม คือเป็นพรรคที่คิดว่ารัฐบาลควรจะเข้ามายุ่งในชีวิตของคนให้น้อยที่สุดปล่อยให้กลไกทางการตลาดสิทธิเสรีภาพได้สะพรั่ง ด้วยสติปัญญาและฝีมือของประชาชนเองรัฐควรจะ ยุ่งให้กับมีอะไรเข้ามายุ่งย่ามในชีวิตของประชาชนให้น้อยที่สุดนะฮะแล้วในระยะหลังๆในช่วง 30-40 ปีที่ผ่านมาที่เห็นกันทั่วยุโรปเลย ก็คือพรรคสีเขียวหรือว่าพรรคกรีน เป็นพรรคที่มากับอุดมการณ์ว่าจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตของมวลมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะอยู่กับธรรมชาติแวดล้อมได้นะฮะเป็นพรรคสีเขียว นะฮะแล้วต่อมามันก็กลายมาเป็นอุดมการณ์ที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยมันก็เป็นพรรคที่อยู่ปลายแถวไม่มีชื่อเสียงอะไรคนก็ยังไม่เข้าใจว่าคำว่าพรรคกรีนพรรคสีเขียวเนี่ยมันแปลว่าอะไรแต่ว่าตอนนี้คนก็เริ่มเข้าใจแล้วก็โลกร้อนเรื่องสิ่งแวดล้อมมีประเด็นปัญหาความโดดเด่นของพรรคสีเขียวหรือพรรคกรีนมันก็ขึ้นมาเป็นลำดับ นะอันนั้นก็เป็นเรื่องความเป็นไปใน ต่างประเทศว่าพรรคการเมืองเขาจะมีอุดมการณ์ ที่แน่ชัดหรือจะมีจุดยืน ที่แน่ชัดคราวนี้ก็กลับมาที่ประเทศไทยในช่วงปีที่ผ่านมานะปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันก็มีพรรคการเมืองขึ้นมาหลายหลายพรรคเป็น10 พรรค แต่ว่าเมื่อมีการตั้งพรรคกันมาแล้วนะฮะแทบจะทุกพรรคการเมืองก็บอกว่าจะมุ่งในเรื่องการ อะไร พัฒนาเศรษฐกิจอยากให้คนอยู่ดีกินดี อันนั้นเป็นเป้าหมายใครๆก็พูดได้แต่ว่าการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจนั้นมันจะต้องเริ่มจากอุดมการณ์หรือจุดยืนอย่างไรอย่างหนึ่ง นะฮะถ้าเผื่อบอกว่าจะพัฒนาเศรษฐกิจด้วยระบบสังคมนิยมมันก็ไปทางหนึ่งจะพัฒนาเศรษฐกิจด้วยระบบเสรีนิยมมันก็ไปอีกทางหนึ่งใช่ไหมฮะหรือจะพัฒนาเศรษฐกิจด้วยหลักของศาสนานิยมมันก็เป็นไปได้อะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะเพราะนั้นมันก็ตอนนี้มันก็ไม่มีนะฮะแต่ละพรรคการเมืองยังไม่รู้ว่าจุดยืนของพรรคเนี่ยมันคืออะไรมีอุดมการณ์ไปทางซ้ายทางขวาไปทางสีเขียวไปทางแรงงานไปทาง พวกกรรมาชีพแล้วก็ทางด้านของเกษตรกรอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะอันนี้เราไม่มี นะอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกับพูดกันง่ายๆว่าพรรคการเมืองทั้งหมดเนี่ยสมมติว่าเป็นแมวกันแล้วกันเราก็ไม่รู้ว่าแมวแต่ละตัวนี่มันสีอะไร มันก็เป็นภาระหน้าที่ของพรรคการเมืองต้องบอกให้ประชาชนพลเมืองทราบว่าพรรคของตนเองเนี่ย จะเอ็นเอียงไปทางด้าน อะไรฮะ ระบบเศรษฐกิจที่ผสมผสานระหว่าง รัฐกับเอกชนคือรัฐวิสาหกิจกับบริษัทเอกชนร่วมกันพัฒนาประเทศหรือจะให้ประเทศไทยทั้งหมดเนี่ย ไม่ต้องมีบริษัทเอกชนและทุกสิ่งทุกอย่างจะทำโดยรัฐวิสาหกิจโดยรัฐเป็นสำคัญก็ว่าได้นะฮะ ต่างๆหรือว่าเราจะบอกว่าเป็นพรรคที่ส่งเสริมสิ่งแวดล้อมสีเขียว ก็ต่อไปนี้เราก็บอกว่าเราจะเลิกโรงงานเคมีภัณฑ์ทั้งหมดเลย เพราะว่ามันทำลายสิ่งแวดล้อมผลิตเม็ดพลาสติกอะไรต่างๆแล้วก็จะไม่ให้มีรถยนต์ที่ใช้น้ำมันกับก๊าซธรรมชาติภายใน10 ปีข้างหน้าต่อไปนี้รถยนต์ทุกคันจะต้องเป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะแล้วก็ไอการขนส่งมวลชนทั้งหมดมันก็เหมือนกันมันก็ต้องไปด้วยเป็นไปกับสีเขียว นะเพราะฉะนั้น ที่มันจะเป็นอย่างนี้เราก็จะได้รู้ได้ว่าเราจะได้ศึกษาได้ว่าแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยเขามีจุดยืนและอุดมการณ์อย่างไร นะฮะอันที่สองก็เป็นคือว่านอกจากอุดมการณ์แล้วว่าจะไปทางซ้ายทางขวาจะอยู่ตรงกลาง นะฮะหรือว่าจะเป็นเข้มเป็นอะไรชาตินิยมรักชาติคลั่งชาติที่พวกว่าพรรค nationalist ว่าต่อไปนี้ประเทศไทยจะต้องไม่มีแรงงานจากเขมรพม่าจากยวนจากอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะจะใช้คนไทยเพราะต้องเอาให้งานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นของคนไทยไม่ให้ต่างชาติเข้ามามันก็เป็นอีกนโยบายหนึ่งที่สามารถที่จะกระทำได้หรือว่าจะเป็นพรรคที่มันเสรีแบบที่ว่าเราต้องเอาแรงงานเข้ามาเพราะว่า อัตราการเจริญเติบโตทางด้านอะไร การมีลูกของเราเนี่ยมันก็จำกัดตัวเรามีความไม่พอเพราะฉะนั้นเราจะต้องเปิดตลาดของเราแต่ว่าจะต้องให้แรงงานเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนี่มีสิทธิเสรีภาพเสมอกับแรงงานไทย เรียกว่าไม่แทบจะไม่ต้อง เป็นโควต้าให้มีการจ้างงานกันอย่างเสรีตามความขีดความสามารถนะฮะแล้วกฎเกณฑ์กติกาเดียวที่ใช้กับแรงงานไทยกับแรงงานต่างด้าวจะเป็นอย่างนี้นี่ก็เป็นเรื่องของจุดยืนที่ก็อยากจะฟังว่าแต่ละพรรคการเมืองมีจุดยืนในเรื่องนี้อย่างไรหรือว่าอันที่สองการให้สัมปทานต่างๆเหล่านี้เนี่ย จะให้สัมปทานหรือว่ารัฐจะต้องเข้าไปทำเอง แล้ว คำว่าสัมปทานนั้นมันก็จะถามว่ามันควรจะต่อได้ไหมหลังจากที่มันหมดไปแล้ว30 ปีก็ต่อแล้วต่ออีกอะไรพวกนี้ นะมันก็ต้องมีการทบทวนหรือว่าตอนนี้เรามีระบบการรักษาพยาบาลเนี่ย3ระบบด้วยกัน ระบบที่1เป็นของข้าราชการระบบที่2เป็นของภาคธุรกิจและระบบที่3ของประชาชนพลเมืองตสีตสาทั่วไปอีก40ล้านคน ทำไมประเทศไทยเป็นรัฐเดียวเป็นราชอาณาจักรเดียวถึงมีระบบ การดูแลรักษาพยาบาลประชาชนถึง3ระบบมันไม่มีการทับเทียมกันผมก็อยากจะฟังว่าแล้วจุดยืนของแต่ละพรรคการเมืองที่ เกิดขึ้นใหม่นั้นว่าอย่างไรหรือว่าจะปล่อยให้มันเลยตามเลย นะแล้วก็ยังไม่เห็นมีพรรคการเมืองใดออกมาพูดให้ชัดว่า เมื่อเข้ามาเป็นรัฐบาลหรือร่วมรัฐบาลแล้วจะให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด เพราะว่าณวันนี้เนี่ยการเลือกตั้ง ผู้ว่าราชการจังหวัดเราทำแค่จังหวัดกรุงเทพมหานครเท่านั้นเองแล้วทำไมคนที่กรุงเทพ5ล้านคน ถึงมีอภิสิทธิ์เหนือคนอีกเท่าไหร่ฮะ60ล้านคนในอีก76จังหวัดแต่ผมก็ยังไม่เห็นว่ามีพรรคการเมืองใด พูดออกมาให้มัน แน่ชัดว่า จะให้มีการเลือกตั้ง ระดับจังหวัด เสมอเสมือนกันเหมือนกับกรุงเทพมหานครแล้วมันก็มีประเด็นแบบนี้ที่ผมอาจจะไล่ไปได้อีก 20-30% ซึ่งท่านผู้ฟังก็คงจะคิดได้เนี่ยแล้วเราก็ต้องเรียกร้องว่าแต่ละพรรคการเมืองว่าแสดงจุดยืนซะก่อนว่าอยู่เป็นแมวสีอะไรนะฮะอุดมการณ์อันที่สองจุดยืนในเรื่องสำคัญสำคัญ ระบบพยาบาลการศึกษาเป็นการศึกษาฟรีจนถึงปริญญาตรีได้ไหม นะฮะที่อยู่อาศัยเราต้องประกันได้เลยว่าเป็นรัฐบาลแล้วทุกคนจะต้องมีบ้านมีหัว มีหลังคานะฮะคลุมหัวอยู่แล้วจะเป็นอพาร์ตเมนต์จะเป็นบ้านเล็กบ้านหน่อยแต่ว่าให้ทุกคนเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของบ้านได้ต่างๆนานาเหล่านี้แต่มันก็เป็นค่อนข้างน่ากังวลยังไม่ถึงขั้นสลดใจนะฮะว่าพรรคการเมืองที่ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้เคยบอกทั้งอุดมการณ์อันที่สองไม่มีจุดยืนในเรื่องสำคัญสำคัญใดๆแล้วนี่อีก 7-8 เดือนก็จะถึงการเลือกตั้ง นะฮะอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่เป็นภาระหน้าที่ของพรรคการเมืองผู้บริหารนักการเมืองนะเป็นหน้าที่ที่จะต้องบอกกับเราอันที่สองมันเป็นสิทธิของพวกเราในฐานะประชาชนพลเมืองแล้วเจ้าของอำนาจเราจะเป็นผู้หย่อนบัตรที่เราจะต้องรู้ซะก่อนว่า เขามีจุดยืนในเรื่องสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับปากท้องของพวกเรา อย่างไรนะฮะอันนี้ก็ขอ แสดงความอะไรฮะมุมมองมาสักนิดว่าถึงเวลาแล้วที่พรรคการเมืองจะต้องแสดงความเป็นตัวตนให้มันแน่ชัดในระบอบประชาธิปไตยครับ